รีวิวสินเชื่อบ้านจากธนาคารธอสต้นปี 2564 วันนี้จะมาแนะนำสินเชื่อบ้านคนละหลังจากธนาคารธอสครับ โครงการนี้จะมีรายละเอียดอะไรบ้าง ดอกเบี้ยจะเป็นยังไงบ้าง มีเงื่อนไขอะไรบ้าง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ วันนี้ฮะผมจะมารีวิวนะครับผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่อยู่ในหมวดหมู่สินเชื่อที่อยู่อาศัย หรือที่เราเรียกว่าสินเชื่อบ้าน สินเชื่อคอนโดของเรานั่นแหละครับ และตัวสินเชื่อนะครับที่ผมเลือกนำมาเล่าให้ทุกคนฟังวันนี้ครับเป็นสินเชื่อจากธนาคารธอสนะที่มีชื่อว่าโครงการสินเชื่อบ้านคนละหลังปี 2564 ครับสินเชื่อบ้านตัวนี้เนี่ยจะมีรายละเอียดอะไรบ้างมีจุดเด่นอะไรบ้าง และที่สำคัญครับ อัตราดอกเบี้ยของเขาเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่บ้าง เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปคุยกันถึงตัว Product นะครับ ผมอยากจะขอย้อนไทม์ไลน์ของปี 2020 ให้เพื่อนๆฟังคร่าวๆนิดนึงก่อนนะฮะ คือตั้งแต่ปี 2020 นะครับ ช่วงตั้งแต่ต้นปีนะฮะ มกราคมกุมภามีนาเนี่ยเริ่มนะฮะมีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะ ซึ่งการระบาดของโควิด -19 ครั้งนี้ครับ เป็นจุดชนวนใหญ่มากๆเลยนะฮะที่ส่งผลเอฟเฟกไปถึงภาคส่วนเศรษฐกิจต่างๆ ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะ มันลามไปทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับ ดังนั้นเศรษฐกิจภาคส่วนต่างๆนะครับ sector ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเงินนะฮะ อสังหาริมทรัพย์ การส่งออกท่องเที่ยวเนี่ย ได้รับผลกระทบหนักมากๆนะครับทำให้เศรษฐกิจโดยรวมของประเทศเนี่ยได้รับผลกระทบและชะลอตัวไปเยอะมากๆ ดังนั้นเนี่ยครับตั้งแต่ไตรมาสที่ 2 ไตรมาสที่ 3 ของปี 2563 ที่ผ่านมาเนี่ยครับได้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับลงมาเรื่อยๆเลยนะ มีการลดทั้งค่า MRR MLR MOR หมดเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการปรับลดดอกเบี้ยพวกนี้ครับมันส่งผลสืบเนื่องมาทำให้อัตราดอกเบี้ยบ้านเนี่ยมันต่ำไปด้วยครับ แต่ก่อนที่จะไปคุยกันต่อนะ ผมฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ทราบว่า MRR MLR MOR เนี่ยคืออะไรนะครับ ผมได้ทำคลิปอธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างละเอียดเลยนะครับ อยู่ใน YouTube Channel นี่แหละฮะ ถ้าใครอยากดูนะครับ สามารถกดลิงก์ข้างบนนี้ครับ เพื่อเข้าไปดูได้เลยครับ ดังนั้นนะครับ สืบเนื่องมาจนถึงต้นปี 2564 ที่เรากำลังคุยกันอยู่ตอนนี้ครับ อัตราดอกเบี้ยเนี่ยเขาก็ยังไม่มีการปรับตัวขึ้นเลยนะ ยังคงที่อยู่ ดอกเบี้ยนโยบายครับยังคงไว้อยู่ที่ 0.5% อยู่นะครับ ณ วันที่อัดคลิปนี้นะ เป็นผลทำให้สินเชื่อที่อยู่อาศัยหรือสินเชื่อต่างๆเนี่ยอยู่ในอัตราที่ยังคงถูกอยู่นะครับ ดังนั้นครับในช่วงต้นปีนี้นะฮะหรือไปจนถึงไตรมาสที่2เนี่ยโดยส่วนตัวผมคิดว่าสำหรับคนที่วางแผนนะครับเตรียมความพร้อมสำหรับการซื้อบ้านซื้อคอนโดไว้แล้วเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะที่เราจะเข้าซื้อในช่วงนี้ เพราะนะครับดอกเบี้ยยังคงถูกอยู่เหมือนกับช่วงปลายปีเลยนะครับซึ่งในปลายปีที่แล้วครับผมได้เคยทำคลิปวิดีโอนะครับได้เคยไลฟ์คุยกับเพื่อนๆและในหัวข้อที่ว่าไอ้ตกลงปี 2021 เนี้ยในมุมมองของผมครับมันยังคงจะเป็นปีทองของการซื้อบ้านอยู่หรือเปล่า รวมถึงผมได้สรุปภาพรวมนะครับของตลาดในปี 2020 ไว้ด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากดูนะครับสามารถกดลิงก์ด้านบนนี้เพื่อเข้าไปดูคลิปวิดีโอตัวเต็มได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดผลิตภัณฑ์นะครับ สินเชื่อโครงการบ้านคนละหลังจากธนาคารธอส.ในปี 2564 นี้กันครับว่าสินเชื่อตัวนี้เนี่ยมีรายละเอียดอะไรบ้าง มีจุดเด่นอะไรบ้าง เดี๋ยวจะค่อยๆเล่าให้ฟังนะครับ ระยะเวลาการขอสินเชื่อในโครงการนี้นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 4 มกราคม 2564 ไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 นะครับวัตถุประสงค์ของสินเชื่อตัวนี้นะครับ มีไว้เพื่อซื้อที่ดินพร้อมอาคารหรือห้องชุด นั่นหมายรวมถึงพวกบ้าน ทาวน์เฮาส์ บ้านแฝด ห้องชุดก็คือพวกคอนโดมิเนียมครับ หรือเพื่อปลูกสร้างอาคารนะครับ หรือเพื่อซื้อที่ดินและปลูกสร้างอาคารก็ได้เหมือนกันนะครับ เพื่อต่อเติมซ่อมแซมหรือขยายอาคารก็ได้นะครับ หรือจะไถ่ถอนจำนองที่ดินพร้อมอาคารจากสถาบันการเงินอื่น แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยสินเชื่อตัวนี้ค่อนข้างจะครอบคลุมในหลาย ๆ วัตถุประสงค์นะครับ มาดูคุณสมบัติของผู้กู้ในโครงการนี้กันบ้างครับว่าเราต้องเป็นคนที่มีคุณสมบัติแบบไหนถึงจะร่วมโครงการนี้ได้นะครับ คนที่จะร่วมโครงการนี้ได้นะครับ จะต้องเป็นบุคคลธรรมดานะครับที่มีรายได้ไม่เกิน 25,000 บาทต่อเดือนนะครับ ดังนั้นสินเชื่อตัวนี้ครับเขาออกมาเพื่อช่วยคนมีรายได้น้อย ให้เข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายขึ้น และที่สำคัญครับเป็นสินเชื่อที่มีอัตราดอกเบี้ยไม่แพงด้วย เดี๋ยวไปขยายให้ฟังอีกทีในเรื่องอัตราดอกเบี้ยนะครับ 2นะครับลูกค้าเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ยื่นกู้ตามโครงการนี้ได้ 1 หลังหรือ 1 ห้องต่อ 1 หมายเลขบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับ วงเล็บว่าในกรณีกู้ร่วมเนี่ยใช้ได้เพียง 1 หลังต่อห้องเท่านั้นนะ ดังนั้นครับโครงการนี้นะสามารถซื้อได้ 1 คนต่อ 1 ห้องหรือ 1 หลังเท่านั้นนะครับ และเราจะต้องมีรายได้ต่อเดือนไม่เกิน 25,000 นะครับ เป็น 2 เงื่อนไขหลักในการกู้ขอสินเชื่อในโครงการบ้านคนละหลังนี้ครับมาดูวงเงินกันบ้างครับ วงเงินนะฮะให้สูงสุดไม่เกิน 2 ล้านบาทนะครับ ก็คือสินเชื่อเนี่ยให้เต็มที่และ 2 ล้านบาทมากกว่านั้นก็ต้องไปตัวอื่นนะ และนะครับระยะเวลาการกู้เนี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่า 6 ปี และไม่เกิน 40 ปีครับ ดังนั้นอันนี้ผมว่าต้องระมัดระวังเลยนะครับ ตรงนี้นะครับระยะเวลากู้ได้น้อยที่สุดก็คือต้องมากกว่า 6 ปีนะครับ และจะต้องไม่เกิน 40 ปีนะครับ เป็นเล้งที่เขาวางไว้ให้เรานะฮะ โอเค มาส่วนที่ทุกคนต้องอยากรู้ที่สุดแล้วนะครับ คืออัตราดอกเบี้ยของสินเชื่อบ้านคนละหลังจากธอส.ครับ อัตราดอกเบี้ยของเขานะฮะ ปีที่ 1 กับปีที่2เนี่ยเขาจะให้อัตราดอกเบี้ยแบบคงที่นะครับ อยู่ที่ 2.75% ต่อปีครับ ปีที่ 3 นะครับ เราจะได้อัตราดอกเบี้ยแบบลอยตัว floating rate นะครับ อยู่ที่ MRR ลบ 3.4% ต่อปีนะครับ อัตราดอกเบี้ยปีที่ 4-5 นะครับ จะได้เป็นแบบลอยตัวอยู่นะฮะ แบบ MRR ลบ 2.00% ต่อปีครับ และสุดท้ายครับ ปีที่ 6 เป็นต้นไปจนจบอายุสัญญาครับ จะได้ดอกเบี้ยลอยตัว MRR ลบ 0.75% ครับ ถ้าอ้างอิงนะครับ ค่า MRR ณ วันที่ผมอัดคลิปนี้อยู่นะฮะ MRR ของธอสครับอยู่ที่ 6.15% ต่อปี เมื่อเราแทนค่าเข้าไปนะครับใน range อัตราดอกเบี้ยที่ผมบอกเนี่ยเราจะได้ออกมาว่าเฉลี่ยนะครับอัตราดอกเบี้ย 3 ปีเนี่ยจะอยู่ที่ 2.75% ต่อปีนะครับก็ถือว่าเป็น rate ที่ต่ำมากๆเลยนะครับ part ต่อมาครับเรามาดูเรื่องค่าธรรมเนียมกันบ้างนะค่าธรรมเนียมเนี่ยนะครับก็จะมีค่าธรรมเนียมการยื่นกู้นะครับ 0.1 ของวงเงินกู้ แล้วก็จะมีค่าประเมินหลักประกันนะฮะตรงนี้ธนาคารธอสเขาบอกว่าอยู่ใน range ราคา 1,900 บาท ไปจนถึง 2,300 บาทนะครับและค่าจดทะเบียนนิติกรรมนะครับไม่เกิน 1,000 บาทต่อรายก็คือ 3 อันนี้ชัวร์ๆนะครับมาถึงเรื่องเอกสารที่ใช้ยื่นกู้นะครับเอกสารเนี่ยก็ทั่วๆไปอย่างที่ผมได้พูดไว้นะครับว่ามันจะมี 3 ส่วนหลักๆครับจะเป็นเอกสารทางการเงินนะครับเอกสารหลักประกันนะครับแล้วก็เอกสารส่วนบุคคลนะครับ3เรื่องนี้รายละเอียดก็จะตามหน้าเว็บไซต์ของธนาคารธอสเลยนะครับตรงนี้ขออนุญาตไม่ลง detail นะให้เพื่อนๆเข้าไปอ่านหน้าเว็บไซต์กันละกันนะครับซึ่งถ้าใครสนใจสินเชื่อโครงการบ้านคนละหลังจากธนาคารธอสนี้นะครับสามารถเข้าไปดูได้นะฮะที่หน้าเว็บไซต์ธนาคารธอสเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับเว็บไซต์โครงการนี้ไว้ข้างล่างคอมเมนต์นี้นะครับใครสนใจก็เข้าไปดูเพิ่มเติมกันได้นะครับคืออย่างนี้นะครับการซื้อบ้านหรือการกู้ซื้อบ้านสักหนึ่งหลังเนี่ยจริงๆแล้วมันมีอีกหนึ่ง process นะที่ผมเชื่อว่าเราทุกคนก่อนที่จะไปยื่นกู้ครับควรจะเตรียมความพร้อมมากๆเลยนั่นคือการเตรียมพร้อมในเรื่องทั้งเอกสารเตรียมพร้อมเรื่องสถานะทางการเงินควรวางแผนการเงินยังไงควรจัดสรรชีวิตยังไงให้เวลาเราไปกู้บ้านแล้วมันผ่านแน่ๆครับซึ่งตรงนี้ผมอยากบอกว่าผมได้ทำคลิปนะครับไว้อย่างละเอียดเลยนะว่าก่อนคุณจะไปกู้บ้านนะครับคุณควรจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเพื่อให้มันกู้ผ่าน 100% ธนาคารเขามีหลักคิดเกณฑ์พิจารณาอะไรบ้างทำแบบไหนธนาคารไม่ชอบทำแบบไหนธนาคารชอบนะฮะผมได้ทำไว้อย่างละเอียดอธิบายทุกอย่างไว้อย่างละเอียดเลยนะครับอยู่ใน YouTube Channel นี่แหละถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับสามารถกดลิงก์ด้านบนนี้นะครับเพื่อเข้าไปดู detail ก่อนได้นะว่าเตรียมความพร้อมยังไงให้กู้บ้านผ่าน 100% นะครับต้องมีประโยชน์แน่ๆฮะและเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับสำหรับเวลาเรากู้บ้านมานะครับตรงนี้เนี่ยเผื่อหลายๆคนยังไม่ทราบนะครับเวลาเราผ่อนบ้านไปได้สัก3ปีครับมันจะต้องมีกระบวนการหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราครับกระบวนการนั้นเรียกว่าการรีไฟแนนซ์บ้านครับผมขออนุญาตพูดเร็วๆตรงนี้นะฮะการรีไฟแนนซ์บ้านนะครับคือการไปขอยื่นสินเชื่อกับธนาคารใหม่นะฮะเพื่อที่ว่าเราจะขอลดอัตราดอกเบี้ยให้มันกดต่ำลงมาถูกนะฮะเหมือนในช่วง3ปีแรกคือโดยธรรมชาติของอัตราดอกเบี้ยบ้านนะครับเขาจะถูกในช่วง3ปีแรก3ปีแรกเนี่ยณเวลานี้นะครับอยู่ที่3นิดๆนะครับอัตราดอกเบี้ยนะแต่พอปีที่4ครับมันก็จะกระโดดสูงขึ้นไปลองดูจากสินเชื่อตัวที่เราพูดกันมาก็ได้ ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำและต้องทำนะครับก็คือเมื่อครบ 3 ปีนะครับเราควรจะไปรีไฟแนนซ์หรือ retention นะครับขอลดดอกเบี้ย เพื่อที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยให้มันกลับลงมานะฮะใกล้ๆกับ 3 ปีแรกนั่นเองแหละครับซึ่งในที่นี้นะถ้าใครยังไม่รู้จักการรีไฟแนนซ์เลย หรืออยากหาข้อมูลเพิ่มนะครับผมได้ทำคลิปอีกแล้วนะฮะไว้ในช่อง YouTube นี่แหละครับสามารถกดด้านบนนี้ครับเพื่อเข้าไปดูคลิปรีไฟแนนซ์แบบเต็มได้เลยนะฮะก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาสินเชื่อบ้านเพื่อที่จะไปกู้ซื้อบ้านนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นตัวเลือกนะฮะที่ช่วยประกอบการตัดสินใจให้ทุกๆคนนะแต่ก่อนจะจากกันไปนะครับผมอยากจะย้ำให้เพื่อนๆฟังอย่างนี้นะว่าเวลาเราเลือกสินเชื่อนะครับเราต้องดูหลายๆที่เพื่อเอามาเปรียบเทียบนะครับอย่าดูเพียงที่เดียวหรือถ้าเซลล์โครงการเขาบอกว่าที่นี้ดีมากดีมากเนี่ยเราฟังเขาได้แต่เราอย่าไปเชื่อเขาหมดนะครับผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนน่ะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับไปดูว่าเฮ้ยไอ้ที่เขาบอกว่าดีอ่ะมันมีแบงก์อื่นดีกว่านี้หรือเปล่าทำไมต้องทำแบบนั้นครับเพราะอัตราดอกเบี้ยที่มันถูกลงอะครับมันหมายความว่าเราจะประหยัดดอกเบี้ยได้มากขึ้นไงครับดังนั้นนะฮะอยากให้ทำข้อมูลเยอะๆทำการบ้านเยอะๆนะครับและนะฮะถ้ามีสินเชื่อบ้านตัวไหนที่น่าสนใจเนี่ยผมก็จะพยายามเอามารีวิวเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังในช่องนี้แหละครับในปี 2564 นี้ครับหลายๆอย่างก็ดูเหมือนจะเอื้ออำนวยนะครับสำหรับผู้ซื้ออย่างเรานะทั้งอัตราดอกเบี้ยที่ยังต่ำอยู่ณเวลานี้นะครับ3ปีแรกเนี่ยก็ไม่เกิน3ก็มีให้เห็นหลายธนาคารนะรวมไปถึงเดฟหลายๆเจ้าก็ลดราคากันนะครับและในอนาคตนะฮะผมก็ค่อนข้างเชื่อว่าปีนี้รัฐบาลน่าจะมีโปรโมชั่นเกี่ยวกับอสังหามาให้เราอีกนะครับทุกอย่างมันดูดีดูน่าซื้อไปหมดเลยครับแต่ที่สำคัญครับสิ่งที่ผมอยากจะย้ำอยากจะเตือนเพื่อนๆทุกคนนั่นก็คือว่าเราต้องไม่ลืมที่จะประเมินความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นกับเราได้ตลอดเวลานะครับแน่นอนครับว่าวันนี้โอเคดอกเบี้ยมันถูกราคามันถูกนู่นนี่นั่นนะฮะแต่ถ้าวันนี้เรายังไม่ได้เตรียมความพร้อมแต่ถ้าวันนี้สถานะการเงินเรายังไม่มั่นคงยังไม่แน่นอนผมคิดว่าการที่เรารีบไปซื้อเพราะเราไปห่วงโปรโมชั่นมากจนเกินไปหรือไปหวังส่วนลดมากจนเกินไปจนลืมคำนึงถึงความเสี่ยงคำนึงถึงความพร้อมเนี่ยผมว่ามันจะสร้างปัญหาในระยะยาวนะครับก็ไม่อยากให้ไปเจอปัญหาแบบนั้นกันนะด้วยความหวังดีนะครับสุดท้ายก่อนจากกันไปนะครับฝากกด Subscribe ช่อง Guru Living นะผมจะทำคลิปนะครับรีวิวสินเชื่อที่อยู่อาศัยนะครับอัปเดตความรู้อสังหาริมทรัพย์และการเงินให้เพื่อนๆดูอีกทุกวันเลยนะครับฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆที่จะมีออกมาตลอดนะครับและที่สำคัญครับสามารถติดตามผมต่อได้ในช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Guru Living นะครับหรือ TikTok Guru Living นะสามารถไปเจอกันได้ในทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ